ลอกปาก สวัสดีค่ะ ลูอิส สตอรี่จ้า มาเดินเที่ยวแถวบริเวณบ้านนี่แหละจ้ะพี่น้อง เดินเที่ยว เดินดูแอปเปิลน้อยพี่น้อง กำลังดกๆเลย วันนี้มีแดดนะ วันนี้มีแดด ดูแอปเปิลน้อยสิพี่น้อง ลายคัก ลายตาบ่ทายาง บ่ได้เอาอัน ใส่มือถือเอาพี่น้องจ้า บ่ได้เอาขามา ขาโทรศัพท์ คุณประถมสวัสดีค่ะ มิวสวัสดีจ้าวาวาสวัสดีจ้า โอ้ยรถก็วิ่งดีดีเด้พี่น้อง รถก็วิ่งดีดี หวาน คุณผัดไทยสวัสดีค่ะ อืม สีสีเหลืองอร่อย สีแดงออกฝาดหน่อยนึง เดินออกกำลังกาย จะจะลงถนนเพราะว่ามันเป็นสถานที่ก่อสร้างเขา นี่เขากำลังจะวางท่อแถวบ้านเนาะ วางท่อความร้อนนะ ความร้อนในบ้านนะพี่น้องจ๋า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ อากาศดีวันนี้เพิ่งจะมีแดดนี่แหละ <laughs> เมื่อเช้านี้ก็ไม่มีนะ เอาลงหน่อยนึงเพราะว่ามันโดนในนั่นเขา เขากำลังก่อสร้าง เดินเข้าบ้านแล้วพี่น้อง ซอยเข้าบ้านแล้วเนี่ย เดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาเมื่อกี้เนี่ย ตรงนี้ซูเปอร์มาร์เก็ต ตอนนี้จะเดินเข้าบ้านแล้ว ขอบคุณนะคะ <laughs> มองไม่ค่อยเห็นพี่น้องแดดมันส่อง ที่นั่นยังไม่มี ยังไม่มืดเหรอ เพิ่งจะบ่าย บ่ายสามโมง เพิ่งจะบ่ายสามโมงเย็นจ้ะ เดินดูใบไม้เปลี่ยนสี สามโมงเย็นแปดนาที ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กี่โมง สิบห้านาฬิกาแปดนาที เก้านาทีแล้วล่ะ นี่ก็จะเป็นโรงเรียนเด็กนะพี่น้อง ในซอยจะมีสอง สองที่นะ ติดกันไปโน่นก็กำลังก่อสร้างเพิ่มเติมอีก โรงเรียน อ่า โรงเรียนเด็กอะ โรงเรียนเด็ก เออ ออกจากนี่ก็จะไปเข้าปหนึ่งอย่างเงี้ย อนุบาลเนาะ บ้านเราเรียกอนุบาลเนาะ ขอบคุณนะคะ มีแดดเพิ่งจะมีแดดออกเนี่ย เมื่อวานนี้ก็ไม่มีแดดเลยนะ ฝนลงเม็ดปล่อยๆ <laughs> ฝนลงเม็ดปล่อยๆ ประเทศกาญจนบุรี <laughs> อยู่ประเทศกาญจนบุรีใช่ไหม อาทิตย์เมื่อกี้เนี่ย อาทิตย์เมื่อกี้เนี่ย ทั้งฝนทั้งลมอ่ะ ทั้งฝนทั้งลม เพิ่งจะค่อยยังชั่ววันนี้แหละ ก็ อากาศอุณหภูมิก็พอดีนะ วันนี้พอดีเลย ใส่ ใส่แต่เสื้อแขนยาวแต่ขาขาสั้น <laughs> เดิน <laughs> แต่ขาสั้นเดิน <laughs> ขอบคุณนะคะ <laughs> รถก็วิ่งจังเลยวันนี้ เนาะ เราเดินโค้งไงที่จริงถ้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็ตัดให้มันสั้นก็ได้นะ แต่เนี่ยเดินโค้งไปไปถ่ายนั่นถ่ายแอปเปิลน้อย แอปเปิลน้อยกำลังน่ากิน โอ้ยแดดแดด ส่องตาพี่น้องขออภัย ถ้าเดินถ้าเดินถ้าเดินก็เนี่ยเดินลัดซอยนี้ก็ได้พี่น้องจ๋า เดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะแล้วหรือว่าไปรอป้ายรถเมล์นะ ป้ายรถเมล์ มันจะมันจะสั้นไงจะเดินลัด แต่เมื่อกี้เราเดินไปทางโน้นก็คือเดินเดินถ่ายเนาะเดินถ่ายคลิป ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเลยค่ะ จุดอยู่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าวิวมันสวย <laughs> ลมมีลมหน่อยๆ วิวสวยเลยตอนนี้ใบไม้สวยมากเลย จ้าเดินออกกำลังกายเนาะเดินออกกำลังกายในตัว ไม่เดินก็ออกเอ่อปั่นจักรยาน มีอยู่สองอย่างไม่เดินก็ปั่นจักรยาน แต่วันนี้แดดดีไง วันนี้แดดดี เราจะไปดูแอปเปิลมันต้นมันร่วงหมดแล้วล่ะ แอปเปิลก็เริ่มร่วงแล้วพี่น้อง เข้าบ้าน เดินลัดเลาะเข้าบ้าน พี่น้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ปั่นจักรยานสบายเลย <laughs> ใช่ไหมปั่นจักรยานมันก็ไปได้ไกลนะ <laughs> ไปได้ไกลปั่นจักรยาน เสาร์อาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์เนาะ คนก็พาลูกไปเที่ยวนะเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนปิดเทอมเด้ ปิดเทอมอาทิตย์ที่วันจันทร์นี่แหละวันจันทร์ที่ถึงอ่ะปิดอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ แต่พ่อแม่ไม่ได้หยุดหรอกทำงาน <laughs> เด็กเขาหยุดแต่พ่อแม่ทำงานบางคนเขาก็หยุดพร้อมลูกไงแล้วแต่ใครขอก่อนน่ะทำงาน โอ้ย เสียงเจ้าบ้าน เอารถลากมา ได้ยินเสียงเขาเห่าตกใจเลย คุณไม้ขอบคุณนะคะ อืม ปั่นจักรยานเขาใหญ่ และเขา ยายเที่ยงมาค่ะปั่นจักรยานปวดเมื่อยเลยใช่นานๆปั่นทีปวดนะ แต่ถ้าปั่นทุกวันเราก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรายังไม่ชินไง ขอบคุณนะคะ นี่จะถึงบ้านแล้วนะแต่ยังไม่เข้าบ้านหรอก โน่น บ้านอยู่โน่น <laughs> หลังสุดท้ายแต่เราจะเข้าทางนี้ เดี๋ยวหมาเห่าอีกแล้วเนี่ย <laughs> เราจะมาทางนี้ ถ้าไม่ได้เข้าบ้าน บ้านอยู่ฝั่งโน้น ต้นสามต้นนี่เวลาเป็นดอกไม้เนี่ยสวยมาก แต่ว่าไม่มีหมากไม่มีลูกเด้พี่น้อง ลูกไม่มีมันซากุระนั่นแหละ แต่พอหน้าไอ้นั่นน่ะโอ้ยมันสวยมากเลย ดอกมัน เดินเข้ามาซอย นั่น <laughs> โอ้ย <laughs> ขออภัยปิดเสียงเมื่อกี้นี้พี่น้องจ๋า เสียงเจ้าบ้าน เจ้าถิ่น เขาเห่า พูดเสียงดังไม่ได้ก็ได้ยิน เก็บแอปเปิล เรามาฝั่งทางนี้ไง บ้านเราอยู่ฝั่งทางโน้น บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น แล้วก็มาป่าแอปเปิลร่วงกันหมดแล้ว ร่วงกันหมดแล้วแอปเปิลน่ะ เขามาตัดแต่งกิ่งไง บอกว่ามัน มัน มันหนักแล้วมันย้อยลงอะพี่น้อง พี่จะลูกใหญ่ๆนะ บ่ได้ บ่ได้เอาไปกินนะพี่น้อง เก็บให้เบิ่งซื่อๆนะ ลูกงามๆนะตะโลน บักใหญ่เลย บ่มี บ่มีรอยตีเลยไหม อืม <laughs> ไม่มีรอยติเลย มันจะลูกใหญ่สีแดง สีแดงสีขาว แอปเปิลเหรอ ใช่ใช่ ทางเนี้ยเนี่ย ต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลหมดแหละแถวเนี้ย เป็นต้นๆเนี่ยใช่หมดเลย แอปเปิลกับเชอร์รี่ แล้วก็ลูกพรุน เนี่ยลูกสวยมากเลยเนี่ย ไม่มีรอยตำหนิเลย จะลูกใหญ่ๆ เต็มฝ่ามือเลย ข้างบนน่ะ ปีก่อนนี่เขาไม่มาตัดเพราะมัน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 ย้อยลงมาแล้วมันก็ต่ำไง ปีนี้มันสูงแล้ว นี่บ้านเราก็อยู่ฝั่งกันนี้นี่เห็นหลังคาอยู่เนี่ย เดินคนละฝั่ง เนี่ยเขามาตัดแต่งกิ่งมัน เขาไม่กินมันมันเยอะจัดไงเขาไม่กินมัน เยอะไปหมด เฉพาะต้นอยู่บ้านเขาก็เก็บกวาดมันไม่เหลือแล้ว <laughs> เฮ้ย เนี่ยเฉพาะต้นอยู่บ้านเขาก็เนี่ย ดกนะแต่มันร่วง เขาก็เก็บมีมีรถมาตัดหญ้าแล้วนี่แถวนี้ นู่นอะไร แมวหรือกวาง แมวหรือกวางเนาะนั่นเนาะ แมวตัวใหญ่ แมวตัวใหญ่ พูดดังไม่ได้ดิ เดี๋ยวเจ้าบ้านเขาจะได้ยินอีก <laughs> เจ้าบ้านเยอะ <laughs> เราซุงเหรอเอ้ย ซุง <laughs> เขาจ้องเขาจ้องเรา เดี๋ยวไปดู มันก็อร่อยคนละแบบเลยพี่น้องแอปเปิลน้อยแอปเปิลใหญ่มันคนละแบบ ทางเงินหวัดดีจ้า ทักทายไม่ทั่วถึงขออภัยด้วยเด้อพี่น้อง เพราะว่า มันบางทีมันมองไม่เห็นมันเหลี่ยมตา <laughs> มันมีแดดมันเหลี่ยมตาพี่น้อง พาเดินบริเวณนี้แถวนี้แอปเปิล แถวนี้แอปเปิลมันมันเยอะจ้ะพี่น้อง แอปเปิลมันหลาย แอปเปิลส้มก็หลายคือกัน แต่นี่แอปเปิลมัน อืม อันนี้ อันนี้ส้มจี๊ดเลยนะ <laughs> ต้นนี้ส้มจี๊ดเลยพี่น้อง เราพาออกทุ่งนา ออกทุ่งนาชมวิวเอ่อใบไม้ นี่ เอากวางเอ้อกระต่าย <laughs> เอามันมืดแถมมันบ่เห็น พุ่นมันแล่นด้วยพุ่นล่ะ กระต่าย เอาคุณเสถียรคะสวัสดีค่ะ โน่นกระต่ายวิ่งโต๊ะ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  บรรยากาศดีแท้ ไม่หนาวนะวันนี้ พอดีพอดีเลย วิ่งไปไกลแล้ว ซูมกลับมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย อืม นก นกก็ชอบเล่นกับหญ้าเขียวๆเนาะ ไม่ใช่หญ้านะ ฟาร์มข้าวเขาปลูกข้าวสาลี เริ่มบานแล้ว เดี๋ยวอีกสี่นาทีก็ลงแล้วนะพี่น้องจ๋า <laughs> อีกสี่นาทีเตรียมยกมือบายบายได้เลยนะคะ คุณเสถียรขอบคุณนะคะ น้องวาวา เจอพี่ทาน หนูต้องเข้าหาตู้เย็นมาทานบ้างแล้ว <laughs> ใช่ไหม <laughs> น้องมิวสวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เห็นใบไม้นะใบไม้มันเป็นสีสวยๆนะสูงมากมันก็แตกได้พี่น้อง ภาพมันแตก ไม่รู้ภาพชัดหรือเปล่า มองในกล้องมันชัดอยู่นะ แต่ว่าคนอื่นมองไม่รู้ชัดหรือเปล่าเนาะ สวยๆ บ้านเราก็คงจะสวยเหมือนกันแหละ บ้านเราก็ป่าเยอะ เราจะเดินลัดคลองไปถ้าบัดนี้ ข้ามคลอง ข้ามคลองกลับบ้านแล้วบัดนี้ อีกสองนาทีนะคะ ทุกท่านจ๋า ไม่เดินไปตรงนู้นแอปเปิลมัน ตรงนู้นก็มี แต่ขี้เกียจเดินไป กลัวเจ้าถิ่น กลัวเจ้าถิ่นเสียงดังอีก <laughs> เจ้าถิ่นเยอะ <laughs> เจ้าถิ่นเราเยอะมาก อืม โอ้ย สะท้อนแสงพี่น้อง เดี๋ยวเดินริมๆเนาะจะได้ไม่สะท้อนแสง เดินริมริม ใช่ละแอปเปิลต้นนี่ดกดกพี่น้องอยู่สูงสูงอยู่สูงสูงคุณดก ลูกใหญ่ ต้นนี้ลูกใหญ่ แต่ก่อนนี้มาก็ปีนเดี๋ยวนี้ไม่ปีนแล้ว ปีนเก็บไง <laughs> ปีนเก็บแอปเปิลมัน <laughs> ปีนแล้วก็มันเอาก็ไม่ถึงก็ต้องเอาไม้ไอ้เกี่ยวด้วย เพราะว่ามัน มันอยู่ไกลเนาะ กี่นาทีแล้ว เตรียมยกมือบายบายกันได้เลยนะคะ ทุกท่านจ๋า เดินสูงมากก็ภาพลายเนาะ ลูกไอ้นี่มันยังไม่หมดอีกเลยลูกพรุนเนี่ย โอ้ ที่จริงลูกพรุนมันน่าจะหมดไปแล้วนะ พี่รอบสองสวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเลยบายบายนะคะบาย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  ผมมาช้าหรือเปล่า <laughs> ไม่ช้าไม่ช้า <laughs> ไม่ช้าคุณเสถียร ลงแล้วนะคะ ทุกท่านขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ